คุณเคยรู้สึกไหมว่า อนาคตดูเหมือนเป็นสิ่งที่ไกลเกินคว้า คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว ในขณะที่คุณยังย่ำอยู่กับที่ทั้งที่พยายามแล้ว คำตอบไม่ได้อยู่ที่โชค ไม่ได้อยู่ที่ต้นทุนชีวิต ไม่ได้อยู่ที่ใครให้โอกาสคุณมากแค่ไหน แต่อยู่ที่นิสัยของคุณในแต่ละวัน เพราะนิสัยคือรากของพฤติกรรม พฤติกรรมคือรากของผลลัพธ์ และผลลัพธ์คือสิ่งที่สะสมกลายเป็นอนาคตของคุณ วันนี้คุณอาจยังไม่เห็น แต่ทุกการตัดสินใจเล็กๆ ที่คุณทำ ทุกนิสัยที่คุณปล่อยให้กลายเป็นอัตโนมัติกำลังก่อร่างสร้างอนาคตของคุณอยู่เงียบๆ ข่าวดีคือ คุณไม่ต้องเปลี่ยนทั้งชีวิตในคืนเดียว คุณแค่ต้องเริ่มเปลี่ยนนิสัยวันนี้ บทที่ หนึ่ง นิสัยสำคัญกว่าความตั้งใจ ความตั้งใจดีใครก็มีได้ แต่ความตั้งใจเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอ คุณอาจตั้งใจจะตื่นเช้า แต่ถ้านิสัยคุณคือเลื่อนปลุก ห้า ครั้ง คุณก็จะยังตื่นสายเหมือนเดิม คุณอาจตั้งใจจะออกกำลังกาย แต่ถ้านิสัยคุณคือเลิกงานแล้วนั่งดู Netflix สาม ชั่วโมง คุณก็ไม่มีแรงจะขยับแม้แต่นิดเดียว ทำไมเป็นแบบนั้น เพราะนิสัยมีพลังมากกว่าความตั้งใจชั่วคราว นิสัยคือสิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่ต้องคิด มันทำงานอัตโนมัติ มันคือระบบปฏิบัติการของชีวิต ถ้าอยากเปลี่ยนอนาคตจริง ๆ คุณต้องเริ่มจากลงมือเปลี่ยนนิสัย ไม่ใช่แค่เพิ่มแรงบันดาลใจ บทที่ สอง อนาคตของคุณคือผลรวมของนิสัยที่ทำซ้ำ ลองนึกภาพดู ถ้าคุณอ่านหนังสือวันละสิบหน้า อีกหนึ่งปีข้างหน้า คุณจะอ่านไปแล้วกว่า สามพันหกร้อย หน้า ถ้าคุณวิ่งวันละ ยี่สิบ นาที อีกหนึ่งปีคุณจะมีสุขภาพที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ถ้าคุณออมเงินวันละ ห้าสิบ บาท อีกหนึ่งปีคุณจะมีเงินเก็บเกือบ สองหมื่น บาท ในทางกลับกัน ถ้าคุณกินของหวานทุกคืนก่อนนอน ดูซีรีส์ยันตีสอง เลื่อนเป้าหมายออกไปวันละนิด อีกหนึ่งปี คุณก็จะได้สิ่งที่คุณซ้ำๆเหล่านั้นเป็นผลลัพธ์ อนาคตไม่ได้เปลี่ยนจากการตื่นเต้นชั่วคราว แต่มาจากการทำสิ่งเล็กๆ ซ้ำๆทุกวัน บทที่ สาม นิสัยคือการลงทุนที่ได้กำไรทบต้น วอร์เรน บัฟเฟตต์เคยพูดว่า สิ่งสำคัญที่สุดในโลกนี้คืออัตราดอกเบี้ยทบต้น และนิสัยก็คือดอกเบี้ยทบต้นของพฤติกรรม มันไม่แสดงผลทันที แต่มันจะสะสม พอกพูน และเมื่อถึงจุดหนึ่ง มันจะสร้างผลกระทบมหาศาล นิสัยดีสะสม ก็คือคุณจะมีชีวิตที่มั่นคง มีสุขภาพดี มีเงินเก็บ มีความสัมพันธ์ที่ดี นิสัยแย่สะสมก็คือคุณจะเจอความเครียด สุขภาพย่ำแย่ หนี้สินพอกพูน และความสัมพันธ์ที่พังลง มันเหมือนปลูกต้นไม้ วันแรกที่คุณรดน้ำมันไม่โต แต่ถ้าคุณไม่รดน้ำเลยมันก็ตาย คุณต้องรดน้ำทุกวัน แม้คุณยังไม่เห็นต้นไม้โตก็ตาม บทที่ สี่ ทำไมการเปลี่ยนนิสัยถึงยาก เพราะนิสัยคือความเคยชิน และสมองของคุณไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง สมองต้องการประหยัดพลังงาน พอมันเจอนิสัยเดิมๆ มันรู้สึกปลอดภัย อีกทั้งการเปลี่ยนนิสัยเหมือนฝืนกระแส คุณต้องคิดก่อนทำแทนที่จะทำแบบอัตโนมัติ คุณต้องเลือกใหม่ แทนที่จะไหลไปกับความคุ้นเคย แต่นี่แหละคือพลังของการเปลี่ยนอนาคต เพราะทุกครั้งที่คุณเลือกสิ่งใหม่ คือการบอกตัวเองว่า ฉันกำลังสร้างตัวฉบับใหม่ของตัวเองอยู่ บทที่ ห้า เริ่มจากเล็กที่สุดเท่าที่จะเล็กได้ อย่าพยายามเปลี่ยนทุกอย่างในวันเดียว คุณไม่จำเป็นต้องอ่านวันละร้อยหน้า ไม่ต้องวิ่งวันละสิบกิโล ไม่ต้องเปลี่ยนทุกนิสัยพร้อมกัน ให้เริ่มจากเล็กที่สุดเท่าที่จะเล็กได้ แค่วันละหนึ่งหน้า แค่ยืดเส้นยืดสายสองนาที แค่จดสิ่งดีหนึ่งอย่างก่อนนอน เพราะสิ่งเล็กๆเหล่านี้ง่ายพอที่จะทำได้ทุกวัน และเมื่อคุณทำได้ซ้ำๆ คุณจะเริ่มสร้างตัวตนใหม่ บทที่ หก สร้างตัวตนใหม่จากนิสัยใหม่ ไม่ใช่แค่ทำเพื่อเป้าหมาย แต่ทำเพื่อสร้างตัวตนที่คุณอยากเป็น คุณไม่ได้แค่ออกกำลังกาย แต่คุณกำลังกลายเป็นคนที่รักสุขภาพ คุณไม่ได้แค่อ่านหนังสือ แต่คุณกำลังกลายเป็นคนที่เรียนรู้ไม่หยุด คุณไม่ได้แค่อดทนทำงาน แต่คุณกำลังเป็นนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้ เมื่อคุณเปลี่ยนนิสัย คุณไม่ได้แค่เปลี่ยนสิ่งที่คุณทำ แต่คุณกำลังเปลี่ยนสิ่งที่คุณเป็น บทที่ เจ็ด ใช้แรงเสียดทานให้เป็นพลัง ทุกคนมีอุปสรรคในการเปลี่ยนนิสัย บางคนติดโซเชียล บางคนเบื่อง่าย บางคนไม่มีแรงจูงใจ อย่าพยายามเอาชนะมันด้วยแรงฮึด แต่ให้ออกแบบสภาพแวดล้อมใหม่ อยากอ่านหนังสือ วางไว้บนโต๊ะที่เห็นชัด อยากเล่นมือถือ เอาโทรศัพท์ไว้อีกห้องนึง อยากออกกำลังกาย วางรองเท้าไว้หน้าประตูเลย เพราะนิสัยไม่ใช่เรื่องของวินัยอย่างเดียว แต่มันคือเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการกระทำ บทที่ แปด นิสัยเล็กๆ ที่เปลี่ยนชีวิตได้มีอะไรบ้าง นี่คือตัวอย่างนิสัยเล็กๆ ที่หลายคนใช้เปลี่ยนชีวิต ตื่นเช้าขึ้น สามสิบ นาทีเพื่อวางแผนวัน เขียน gratitude สาม ข้อก่อนนอน เดินวันละ สิบห้า นาที ไม่แตะโทรศัพท์ในชั่วโมงแรกของวัน อ่านหนังสือวันละ ห้า หน้า จดเป้าหมายทุกเช้า เก็บที่นอนทุกวัน ดื่มน้ำหนึ่งแก้วทันทีหลังตื่น สิ่งเหล่านี้ดูเล็ก แต่ทำทุกวันจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปคนละทิศ บทที่ เก้า เมื่อคุณเปลี่ยนนิสัย คุณจะเปลี่ยนวงจรชีวิต นิสัยคือวงจร วงจรสร้างความคิดใหม่ ความคิดใหม่สร้างการกระทำใหม่ การกระทำใหม่สร้างผลลัพธ์ใหม่ และผลลัพธ์ใหม่ก็เปลี่ยนชีวิตของคุณไปตลอดกาล เปลี่ยนแค่หนึ่งวงจรก็พอ แล้วคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่คาดไม่ถึง คุณจะรู้ว่าคุณมีพลังมากแค่ไหน คุณจะเชื่อในตัวเองมากกว่าที่เคย และคุณจะกลายเป็นคนใหม่ที่คุณไม่เคยคิดว่าคุณจะเป็นได้ สุดท้ายนี้ ถ้าอยากเปลี่ยนอนาคตเริ่มเลยตอนนี้ คุณไม่ต้องรอปีใหม่ ไม่ต้องรอให้มีเวลา ไม่ต้องรอให้รู้สึกพร้อม เริ่มเลย วันนี้แค่ทีละนิสัย แค่หนึ่งการตัดสินใจที่ดี แค่หนึ่งการกระทำที่ต่างจากเมื่อวาน แล้ววันหนึ่ง คุณจะขอบคุณตัวเองในวันนี้ที่เลือกไม่รอ แต่เลือกลงมือเปลี่ยน เพราะอนาคตที่ดีไม่ใช่สิ่งที่บังเอิญ แต่มันคือผลลัพธ์ของนิสัยที่คุณเลือกทำในวันนี้ นิสัยในวันนี้คือต้นทุนของอนาคตที่คุณอยากมี อย่ารอ อย่าผลัดวัน เริ่มเปลี่ยน และปล่อยให้นิสัยใหม่ พาชีวิตคุณไปสู่อนาคตที่ดีกว่าเดิม ขอบคุณที่ฟังมาจนจบครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้ช่วยคุณได้ ฝากกดติดตามและแชร์ให้กับใครสักคนที่คุณรัก แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอให้คุณรักตัวเองได้มากขึ้นในทุกๆวัน ขอบคุณและสวัสดีครับ